สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนสวยชมตะวัน มุกดาหารนะครับ ตอนนี้ก็ ลากสายเสร็จแล้วนะครับ เป็นสาย พี อี นะครับ ขนาด ยี่สิบ มิล เส้นละ สองร้อย เมตรนะครับ อันนี้ก็ลงไล่สายปักหลัก ไว้หมดแล้ว นะครับ นะครับ สายอย่างเงี้ยนะครับ ท่อ พี อี ก็เหลือ จะต้องมา เจาะรูตามต้นนะครับ เจาะรูตามต้นไม้ให้มัน ตรงจุดนะครับ นี่ ซื้อท่อ พี อี ทั้งหมด นะครับ ต้นไม้สูงนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสอง ม้วนนะครับ ยี่สิบสอง ม้วน ม้วนละ สองร้อย เมตร ตก สี่พันสี่ร้อย เมตรนะครับผม สี่พันสี่ร้อย เมตร ม้วนละ แปดร้อยยี่สิบสาม บาท นะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่อเมนสายกลางใหม่ เป็นท่อ พี วี ซี ขนาด สาม นิ้ว ทั้งหมด ยี่สิบ ม้วน เอ้ย ยี่สิบ ยี่สิบ เส้นนะครับผม เส้นละ สามร้อย กว่าบาท หมดเยอะเลยนะครับรอบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เห็นต้นไม้โตก็พอจะหายเหนื่อยครับ อาจจะมีอุปกรณ์เสริมพวก ไอหัวฉีดฝอยนะครับ ข้อต่อปิดท้าย ครับ อันนี้ก็ตัดแต่งกิ่ง ไปแล้วนะครับ ก็ดูโล่งๆนะครับนะครับ ต้นไม้เฉามากไม่ได้น้ำนะครับ ทำอยู่สามคน ทั้งสวนนะทำสามคนครับ เดินไปวกไปวนมาอยู่นะครับ สี่ร้อย เอ้ย สี่พันสี่ร้อย เมตรครับ สี่กิโลกว่า อันนี้ยังไม่ได้เจาะนะครับ ยังไม่ได้เจาะรูตามสาย เดี๋ยวพักกินข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้กินข้าวเสร็จก็จะมาเริ่มทำ เริ่มเจาะกัน นี่นะครับ ต้นสูงก็มีนะ ต้นเล็กก็มีนะครับ ถ่ายให้ดูตอนเที่ยงตอนนี้ ตอนนี้ร้อนมาก แต่แดดไม่ค่อยแรงนะครับ แดดไม่ค่อยแรงแต่ร้อน อันมองจากด้านนี้ไปไม่ค่อยเป็นแถวเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเป็นแถว จ้างคนปลูกมาหลายคนนะครับ ไม่มืออาชีพเนาะ พอจะมีใครพอช่วยได้ก็ ขอให้เข้ามาช่วย ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ร้อนมากอยากก็อยู่หน้าเตาเลยตอนนี้ มีต้นไม้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หรือหกร้อยกว่านะครับ หนึ่งพันหกร้อย กว่าต้นนะครับ ต้องไล่เจาะ หนึ่งพันหกร้อย รูนะครับ เดี๋ยวอัดคลิปให้ดูก่อน แล้วก็ เสร็จแล้วก็จะเก็บ แล้วก็จะ ไล่เจาะแล้วครับ เดี๋ยวต้องให้พี่อ้วนมาช่วย ซื้อที่เจาะมาสองตัว ซื้อไอ้ตัว พ่นฝอยมา พันหกร้อย ตัวนะครับ เท่าไหร่ถุงละสี่สิบบาททั้งหมด สิบหกถุงนะครับ เนี่ยนะฮะ เขาต่ออย่างนี้นะครับเนี่ย อันนี้ถุงละสามสิบเอ็ดบาท หนึ่งถุงมีสองตัวนะครับ ซื้อมาทั้งหมด ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดถุงนะครับ ต้นสูงมากแล้วนะครับ ต้นสูงมากแล้ว ตอนนี้แดดร้อนนะครับ เดี๋ยวจะจะพอแค่นี้ก่อน อ่า จะเริ่มไล่เจาะแล้วนะครับ เอ่อ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับที่ผมเจาะไว้ไม่ตรงนะครับ มีการขยับสายแล้วไม่ตรง ไม่ตรงกับต้นไม้อย่างเงี้ย อันนี้ก็มีความจำเป็นต้องอุดรูแล้วก็เจาะใหม่ ซื้อที่อุดรูมาแล้วครับ ซื้อที่อุดรูมาเรียบร้อย อันไหนที่ใกล้ๆแบบนี้ก็ จะปล่อยมันไปนะครับ ปล่อยมันไป นี่นะครับ ลมมาแล้วครับ นี่ลมแล้วครับ อาศัยร่มเงาได้แล้วครับ อาศัยร่มเงา ก็ อันนี้ท่อเมนกลาง นี่แนวประดู่ ประดู่ไม่ตายนะครับ ไม่ตายทั้งหมดนะ เอาแดงมาปลูกทีหลังนี่ รู้สึกได้เลยว่าแดงนี่ต้นแดงนี่ทนครับ ทนกว่าประดู่ แล้วปลวกด้วงก็ไม่กินนะครับ เพราะผมเอามาปลูกเสริมไอ้ตรงที่ประดู่ตายนี่แหละครับ เข้าร่มก่อนนะครับ ร้อน ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เลอะมาก ฝั่งนี้จะเป็นสวนยาง เป็นของคนอื่นนะครับ เป็นสวนยางพารา ประมาณ สามสิบ ไร่นะครับ โอเค เท่านี้ก่อนนะครับ